สวัสดีครับ ผู้ติดตาม Channel Vkk Very Good ทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ ไม่แนะนำไม่ได้กับ Range Rover Evoque นะ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ขายออกโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมโดยตลอดด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถนะครับ ด้วยรายละเอียดของรถต่างๆ เนี่ย คือบอกเลยว่ามองมุมไหนก็หล่ออะมองมุมไหนก็เท่ครับ ผู้หญิงขับก็ ดูมีเสน่ห์นะครับ ผู้ชายขับก็ดูเท่นะครับอ่ะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ โลโก้ชัดเจนของตัวรถเลย บ่งบอกยี่ห้อนะครับ Range Rover <coughs> อย่างชัดเจนเลย นะครับ แล้วก็ตัวไฟไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะ คือเส้นสายต่างๆเขาเนี่ยดูตัว daylight ข้างล่างนะโอ้โหสวยๆอ่ะเส้นตัวโซนหน้าด้านหน้ามีทั้งหมดเนี่ย สี่ห้าโอ้โห10จุดเลย พูดง่ายๆว่าทั่วทั้งคันเลยนะครับโซนหน้าต่างๆของตัวรถนะ ลายแม็กเห็นไหม นะฝาครอบกลางมียี่ห้อบ่งบอกนะครับ ตัวลายแม็กตัวต่างๆเส้นสายขอบของเขาเนี่ย ตัวนี้สมมติจะเป็นขอบผมจำผิดขอบ20นะ ตัวนี้เป็นขอบ20นะฮะขอบ20อิ่มอวบอิ่มเต็มตัวรถเลยนะครับ ด้านข้างเห็นเป็น two-tone ก็จะเป็นขาวดำนะครับ หลังคาเป็นดำนะครับ ตัวรถจะเป็นขาว two-tone ในส่วนมากอยู่ในพวกตัว 2.2 SD4 ตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ Evoque SD4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับ เป็นแบบ full time นะฮะน่ะตัวฝาเปิดท้ายก็จะเป็นไฟฟ้าเป็น 2 จังหวะนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงกดปุ่มครั้งเดียวนะครับ ก็จะทำงานได้ทั้งขึ้นและลง ตัวลำโพงเห็นไหมครับลำโพงเป็นของ Meridian นะครับ มีรอบคันเลยรู้สึกอยู่มา10กว่าตัวรอบคันนะ เครื่องเสียงเป็นแบบ full hi-fi นะครับ ตัวรถเนี่ยพวงมาลัยเห็นไหมฮะก็หูหรูหราเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ ก็นับแค่อันก้านใหญ่แล้วกันเนาะ ฟังก์ชันต่างๆนี่ก็คือตัวควบคุมนะครับ ตัว dashboard ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวปรับเลือกของตัวจอวิทยุนะครับ เป็นเซตฟังก์ชันต่างๆนะครับ พูดแบบใช้ speak เอาหรือว่าจะเป็นการปรับ ความเร็วแล้วความเร็วต่างๆก็ตามนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าจะไม่มีเบรกตามคันหน้านะ จะเป็นในแค่ปรับความเร็วอย่างเดียวนะครับ พวงมาลัยก็กระชับโอบรัดดีนะครับ วงกว้างนะครับ ก็ขับง่าย แต่ว่าตัวปรับเนี่ยก็จะเป็น manual ธรรมดานะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะก็จะปรับเข้าออกได้เข้าออกได้แล้วก็ขึ้นลงได้นะฮะ shift paddle อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ปรับเกียร์ change เกียร์ได้นะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับ ผมว่าหลาย ๆ คนที่เขาชอบรุ่นนี้เนี่ยเพราะมันความเสน่ห์มันคือพวกนี้แน่เลย เท่มากเลยนะครับ เกียร์เป็นแบบบิดหมุนนะครับเป็นแบบหมุนหมุนปรับเอา ปรับโหมดขับขี่อะไรก็เลือกจากตัวหมุนได้เลยนะครับ ก็มีเห็นไหมฮะ cursor ต่างๆบ่งบอก แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเขาเยอะมากเลยนะ SD4 ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันเลือกปรับอะไรด้วยไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ โหมด dynamic ใช่ไหม อะไรเนี่ยโอ้โหมดขับขี่บนหญ้าบนน้ำแข็งนี่เหรอ แล้วก็ออฟโรดเหรอขับขี่ในทรายโอ้โหโหมดขับขี่เยอะมากอะโชว์ที่หน้าจอเลยเห็นไหมฮะมันจะเลือกโหมดขับขี่ได้เลย หรือจะเป็นแบบว่าให้มันปรับโปรแกรมของมันเองก็ได้ ก็อยู่ที่คุณเลือกเล่นได้เลยนะครับ cursor มีให้ปรับได้ด้วยส่วนตัวนะครับ หรือจะปรับเองด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตกแต่งเล็กน้อยนะ ตามภาษาของคนชอบรถก็จะมีแบบนี้ Evoque เห็นไหมฮะที่รองแก้วเป็นยางเอาไว้กันน้ำกันแรงต่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดปรับเปลี่ยนได้เยอะแยะมากมายเลยปรับ ambient ปรับแรงต่างนะเลือกสีได้อยู่ประมาณ5เฉดนะครับ แล้วก็ setup ของตัวรถ ดูที่ทำไปได้บ้างเห็นไหมเลือกต่างๆโหมดเยอะนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนี่ปรับไปเลยกล้องหลังปึ้งเห็นไหมฮะ ปรับโหมดได้ด้วยเลือกดูมุมกว้างนี่เห็นไหมดูให้มันเลือกที่แบบเปรียบเทียบถนัดนะครับเลือกเยอะมาก แล้วก็ฟังก์ชันถ้าเราไม่ใช้ถึงขั้นนั้นเนี่ยเราใช้แค่ short ฟังก์ชันแบบ shortcut ก็ได้นะครับ home menu นี่เอ้ยผมช่วยถอยเข้าจอดก็มีเห็นไหมโอ้โหนี่เพราะมันมีเซ็นเซอร์รอบขนาดนี้แล้วมีช่วยจอดอยู่แล้วนะครับ เลือกปิด park ปิดแรงต่างนะครับวิทยุก็มีนะอ่ะ หลายๆคนนะครับดูมิติของรถภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่าคันนี้เนี่ยห้องโดยสารเล็กข้างหลังต้องแคบนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผิดคาดครับพอเราเข้ามานั่งภายในจริงๆแล้วเนี่ยโหดู legroom เนี่ยสูงสูงมาก อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดกระจกนะ แถมข้างๆในพนักพิงต่างๆทุกอย่างนะครับไม่ได้เป็นเท้าแขนกลางที่วางแก้วนะตำแหน่งเนี่ยคือมันค่อนข้างจะ smooth ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะได้ปรับไปประมาณนี้ก็คือจะเป็นพนักพิงหลังพอดีลำโพงเนี่ยคืออย่างที่บอกไปครับโดยรอบคันเลยนะครับด้านข้างจะมีทั้งหมดอยู่ฝั่งละ2จุดนะครับหลัง4ก็มีหัวข้างหลังอีกเป็น1จุดเป็น6พอดีข้างหลังก็6ข้างหน้า4รวม tweeter ก็เป็น10ตัวพอดีนะครับผมแจ้งไป แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองอึดอัดเล็กหรือเปล่าไม่เล็กนะครับ ใหญ่นั่งสบายมากแล้วก็ที่สำคัญสุดนะครับอ่ะลองเปิดกระจกดูครับช่างกล้องปุ๊บ เห็นไหมฮะ พอเปิดกระจกปุ๊บเนี่ยทำให้ มิติของรถต่างๆนะครับ dimension ต่างๆเนี่ยดูกว้างขึ้นเห็นไหมครับเป็นหลังคากระจกเต็มบานเลยเนี่ยให้ความโปร่งให้ความโล่งมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งต่อให้ปิดกระจกเนี่ยมันก็ไม่ได้ทึบนะมันก็ยังดูโล่งอยู่พอเปิดกระจกเนี่ยยิ่งโล่งเลยทีนี้โอ้โหนอนดูดาวสบายเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของพื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ confirm ครับว่าไม่เล็กสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ Range Rover Evoque 2.2 SD4 ปี 2013 ไมล์เพียง 130,000 กิโลเท่านั้นนะครับเฉลี่ยตามปีก็ตกปีละหมื่นกว่าโลเองรถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยประวัติ service ทุกอย่างก็ครบหมดนะครับตัวรถเนี่ยสวยแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมของหลาย ๆ ท่านนั่นเองนะครับปรับราคาอยู่ที่ 900,000 บาท 900,000 บาทครั้งนี้นะครับ 900,000 บาทผมบอกเลยว่าราคาคันนี้ต้นปีกลางปีที่ผ่านมาขายหลักล้านนะแต่ว่าตอนนี้ปรับลงมาเพราะว่าเจ้าของเก่านะครับบอกว่าอยากรีบเอารถออก คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องถูกหรือแพงรถทุกอย่างนะครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับแล้วราคาก็ขนาดนี้บอกเลยว่ามั่นใจเลยว่าถ้าที่ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าเงินอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับ